เรามาดูข้อดีของการเลี้ยงน้องปอมสี black tan กันครับ เมื่อพูดถึงน้องปอมสีดำสี black tan แบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามีเสน่ห์มากๆอ่ามีความลึกลับความเท่อยู่ในตัว ถ้าใครที่เลี้ยงน้องปอมสีดำสี black tan แบบนี้อยู่ กดติดตามให้ผมหนึ่งที เดี๋ยวเราไปฟังหัวข้อทั้ง ห้า หัวข้อกันเลยครับหนึ่งครับผมดูเท่แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆ น้องปอมสีดำครับผมไม่ใช่ว่าจะเจอกันง่ายๆนะ พอเจอปุ๊บเนี่ยสะดุดตาทันทีเลยคือมันมันดูมีสไตล์มันดูแพงประมาณนี้สองครับผมขนดำมันเงาดูสุขภาพดีตลอดเวลา ขนของน้องปอมสีดำเนี่ยครับผมถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยมันจะมันเงาเหมือนเราแบบเพิ่งอาบน้ำออกมาจากสปาเลยประมาณนั้นสามครับผมถ่ายรูปขึ้นสุดๆเลยในโทนที่มันเท่ๆเวลาถ่ายรูปนะครับผมน้องปอมสีดำเนี่ยเขาจะดูโดดเด่นเป็นพิเศษเลย มันจะดูเข้มๆดูเท่มีสไตล์เป็นแฟชั่น หรือจะใส่เสื้อผ้าถ่ายรูปเป็นคอนเทนต์อะไรเนี่ยใส่สีไหนก็ดูดีไปหมดสี่ครับผมขี้เล่นแต่ก็มีความนิ่งอยู่ในตัวปอมหลายตัวครับผมจะมีนิสัยขี้อ้อนนะแต่ไม่ได้วุ่นวายเกินไปนะห้าครับผมเลี้ยงง่ายดูแลไม่ยากถึงขนจะสีเข้มแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วดูแลง่ายมากเอาง่ายๆด้วยสายตาของเราก็เปื้อนอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยเห็นแถมพออาบน้ำมาเนี่ยครับผมขนจะพองฟูเร็วมากใครที่อยากได้น้องปอมเท่ๆมีสไตล์แบบนี้แล้วไม่ซ้ำใครนี่ย้ำเลยนะว่าไม่ซ้ำใครแน่นอนสีดำครับผมคือตัวเลือกที่บอกได้เลยว่ายิ่งมองยิ่งหลงสาระดีๆแบบนี้มีอยู่เรื่อยๆนะถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ